สปอยหนังสามก๊กโจโฉแตกทัพเรือหนังจีนอิงประวัติศาสตร์อีกเรื่องที่เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันสมุหนายกโจโฉคิดจะกำจัดเล่าปี่และซุนกวนหวังรวมประเทศให้เป็นหนึ่งเดียวโจโฉบังคับพระเจ้าเฮียนเต้ให้ออกราชโองการแต่งตั้งตัวเขาขึ้นเป็นผู้บัญชาการกองทัพมุ่งหน้าปราบเล่าปี่และซุนกวนพระเจ้าเฮียนเต้หมดหนทางจึงจำใจยอมทำตามที่โจโฉต้องการแต่ขงหยงได้คัดค้านเอาไว้โดยให้เหตุผลว่าโจโฉไม่มีเหตุอันควรที่จะก่อสงครามในครั้งนี้ทำให้ขงหยงถูกโจโฉสั่งประหารแม้แต่ฮ่องเต้เองก็ช่วยอะไรไม่ได้หลังจากนั้นโจโฉก็อ้างราชโองการทำศึกกับเล่าปี่ทางด้านเล่าปี่ต้านทานกองทัพโจโฉไม่ไหวครับจึงต้องทิ้งเมืองแล้วก็ถอยหนีแต่เล่าปี่พาชาวบ้านที่เหลืออพยพมาด้วยทำให้การเดินทางนั้นล่าช้าแต่ภรรยาทั้งสองและลูกชายของเล่าปี่ยังติดอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยสิครับทหารมารายงานต่อเล่าปี่ครับเล่าปี่เนี่ยก็ไม่ได้ออกคำสั่งอะไรก่อนที่เขาจะเลือกช่วยชาวบ้านแทนครอบครัวตัวเองจูล่งเห็นว่าเล่าปี่นี่ไม่ได้สั่งการอะไรเลยครับจึงเห็นท่าว่าไม่ดีแน่เลยถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเล่าปี่ได้เสียทั้งลูกทั้งเมียไปแน่นอนเลยเขาจึงตัดสินใจออกไปตามหาครอบครัวของเล่าปี่เองตัดกลับมาในหมู่บ้านครับเหล่าทหารองครักษ์เนี่ยพยายามช่วยกันป้องกันภรรยาและก็ลูกของเล่าปี่อย่างสุดความสามารถครับแต่ว่ากัมฮูหยินเนี่ยนะฮะภรรยาคนแรกของเล่าปี่เนี่ยนะฮะถูกสังหารไปก่อนครับทำให้บีฮูหยินเนี่ยต้องอุ้มลูกชายของเล่าปี่ที่ชื่อว่าอาเต้าหนีนะฮะแต่นางเกือบจะไม่รอดครับแต่จูล่งเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันสมแล้วฮะที่เป็นพระเอกขี่ม้าขาวนางฝากอาเต้าไว้กับจูล่งครับแต่สภาพตอนนี้เนี่ยแค่ขึ้นม้ายังจะไม่ไหวเลยฮะจูล่งเนี่ยต้องสู้ไปแล้วก็ปกป้องนางไปไม่พอนะฮะต้องแบกอาเต้าอีกคนนึงนะฮะจนสุดท้ายจูล่งได้รับบาดเจ็บครับนางเห็นว่าเล่าปี่เนี่ยไม่ควรเสียขุนศึกคนเก่งไปเพราะนางครับจึงตัดสินใจกระโดดบ่อน้ำเพื่อฆ่าตัวตายจูล่งตัดสินใจพาอาเต้าฝ่าวงล้อมออกมาครับทัพโจโฉใกล้เข้ามาทุกทีเตียวหุยต้องการกำลังรบเพิ่ม หนึ่งพัน นายครับเพื่อยันกองทัพใหญ่โจโฉเอาไว้ขงเบ้งจึงกลับมาขอทหารจากเล่าปี่ครับแต่ว่าเล่าปี่เขาให้ทหารเพิ่มไม่ได้ครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยมีทั้งคนแก่และก็เด็กและก็ต้องการความช่วยเหลือมากด้วยฮะกลับมาที่เตียวหุยครับรับศึกตามแผนของขงเบ้งครับใช้โล่สะท้อนแสงอาทิตย์ทัพม้าเนี่ยล้มระเนระนาดกันไปหมดก่อนที่จะทำการเข้าปะทะขงเบ้งไม่มีกองหนุน หนึ่งพัน นายมาให้อย่างที่เตียวหุยขอไปครับเขากลับมาแล้วก็ได้มาแค่คนเดียวครับคือกวนอูแต่แค่กวนอูคนเดียวก็เสียวทั้งกองทัพเลยครับจูล่งสามารถพาอาเตาฝ่าทัพโจโฉและกลับมารวมทัพได้สำเร็จขงเบ้งสั่งการว่าข้าศึกมีเกินกำลังเราต้องรีบถอยกลับไปป้องกันชาวเมืองก่อนส่วนทางกวนอูเนี่ยนะครับขออาสาอยู่กับทหารกองสุดท้ายเพื่อยันไว้ให้ถึงที่สุดจูล่งพาอาเตามาหาเล่าปี่แล้วก็บอกข่าวร้ายครับว่าภรรยาทั้งสองของเขาลาโลกไปแล้วเล่าปี่ซาบซึ้งใจเลยคว้าตัวจูล่งเข้ามากอดครับชาวบ้านเนี่ยรอดมาได้หลายชีวิตเลยแต่ก็ต้องแลกมากับชีวิตของทหารอีกหลายชีวิตเช่นกันครับทหารกองสุดท้ายเนี่ยนะฮะสู้ไม่ถอยเพื่อเอาชีวิตเข้าแลกจนเหลือแค่กวนอูเพียงคนเดียวกวนอูขว้างง้าวปักลงตรงหน้าโจโฉครับแต่ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่ยอมคุกเข่ายอมแพ้ให้กับโจโฉโจโฉสั่งให้ปล่อยตัวกวนอูกลับไปครับโดยโจโฉให้เหตุผลว่า ถ้ากวนอูอยากจะฆ่าข้าเขาคงทำไปแล้วนิสัยกวนอูไม่เคยแทงข้างหลังใครเล่าปี่แม้พ่ายศึกมากครั้งแต่คนมีความสามารถก็ยังภักดีต่อเขาสักวันพวกมันทั้งหมดจะต้องมารับใช้ข้าหลังจากที่พ้นวิกฤตกันมาแล้วนะครับขงเบ้งก็ได้เสนอเล่าปี่ครับว่าจะเดินทางไปขอเป็นพันธมิตรกับซุนกวนเพื่อให้เขามาช่วยสู้กับโจโฉเพราะกำลังของเล่าปี่เพียงคนเดียวคงไม่อาจสู้กับโจโฉได้เล่าปี่เห็นด้วยกับแผนของขงเบ้งครับพอเดินทางมาถึงขงเบ้งก็เข้าพบกับซุนกวนซุนกวนเปิดประเด็นถามขงเบ้งก่อนเลยครับว่าเล่าปี่ถูกโจโฉตีแตกย่อยยับเลยใช่หรือไม่ขงเบ้งตอบไปว่าที่แพ้ก็เพราะว่าเล่าปี่ไม่ยอมทิ้งชาวเมืองหลายพันคนจากนั้นขงเบ้งก็ใช้ศิลปะการพูดดึงให้ซุนกวนมาเป็นพันธมิตรร่วมต้านโจโฉทางขุนนางของซุนกวนเนี่ยก็มีทั้งฝั่งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็คัดค้านเต็มที่ครับฝั่งที่เห็นด้วยเนี่ยก็อยากจะสู้เต็มที่เลยก่อนที่ขงเบ้งจะจบการสนทนาด้วยประโยคที่ว่าข้ารู้ว่าท่านปิดบังความสามารถเอาไว้กระบี่ของท่านถูกเก็บเข้าฝักมานานเกินไปถึงเวลาใช้มันแล้วซุนกวนยังตัดสินใจไม่ได้ในทันทีครับแต่ขอเวลาในการพิจารณาอีกหน่อยแต่การที่จะทำให้ทั้งสองฝั่งเป็นพันธมิตรกันเนี่ยนะครับขงเบ้งต้องจูงใจแม่ทัพใหญ่ของซุนกวนให้ได้ด้วยโลซกเป็นเสนาธิการของซุนกวนครับเขาแนะนำว่าตอนนี้แม่ทัพใหญ่ตั้งค่ายอยู่ที่ผาแดงเดี๋ยวเขาจะเป็นคนพาขงเบ้งไปหาเองแม่ทัพใหญ่ที่เราพูดถึงเขามีชื่อว่าจิวยี่คนคนนี้เป็นหนึ่งในสุดยอดผู้บัญชาการทัพมีอำนาจทางการทหารมากที่สุดในกังตังและเก่งทั้งบู๊ทั้งบุญมีความสามารถทางด้านดนตรีมีชื่อเสียงมีคนนับหน้าถือตามากมายเป็นผู้มีนิสัยโอบอ้อมอารีไม่เว้นแม้กระทั่งกับเด็กหรือคนชรามีภรรยาชื่อว่าเสี่ยวเกี้ยวเป็นหญิงที่ถูกคนทั้งแผ่นดินเรียกว่ามีความงามเป็นอันดับต้นๆของแผ่นดินมีแม่ทัพคนสนิทชื่อกำเหลงเคยเป็นโจรสลัดมาก่อนทั้งกล้าหาญดุดันและบ้าบิ่นแต่วินัยเนี่ยเข้มจัดๆเลยคนนี้และนี่ก็คือชายที่ชื่อว่าจิวยี่ที่ขงเบ้งจะต้องจูงใจให้ได้หลังจากที่โลซกพาขงเบ้งมาแนะนำกับจิวยี่ก็มีชาวบ้านถูกทหารในกองทัพขโมยควายไปครับทางฝั่งของจิวยี่กับกำเหลงเขาเดินตรวจทัพเขาก็รู้เลยครับว่าตอนนี้ใครเป็นคนทำเพราะว่ามีโคลนเนี่ยติดอยู่ที่เท้าของพวกเขาจิวยี่ไม่ได้นำทหารพวกนั้นออกมารับโทษตรงๆนะครับแต่เขาเนี่ยสั่งให้ทหารทั้งกองวิ่งผ่านโคลนทั้งหมดเลยครับจนกระทั่งทั้งกองเนี่ยนะฮะมีโคลนติดเท้าเหมือนกันหมดจากนั้นจิวยี่ก็ประกาศครับว่าที่ไม่ลากตัวคนร้ายออกมารับโทษเพราะว่าอยากให้โอกาสในการแก้ตัวเรารับไม่ได้กับการปล้นสะดมสิ่งที่เราต้องการคือความสามัคคีก่อนที่กำเหลงจะไปนำควายมาคืนให้กับผู้เฒ่าก่อนที่เขาจะคุกเข่าขอโทษท่านผู้เฒ่าไปว่าเป็นความผิดของข้าเองที่ฝึกทหารได้ไม่ดีพอผู้เฒ่ารีบคุกเข่าลงรับแล้วก็กล่าวว่าข้ามิบังอาจท่านแม่ทัพเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับแม่ทัพผู้ห้าวหาญของพวกเขาเนี่ยคุกเข่าลงรับโทษแทนฮะคนที่ทำผิดเนี่ยไม่ต้องรับโทษเลยแต่กลับรู้สึกผิดกว่ารับโทษเองเสียอีกพอทหารทั้งกองทัพเห็นดังนั้นนะครับจึงคุกเข่าลงขอโทษท่านผู้เฒ่าพร้อมกันขงเบ้งได้เห็นความสามารถในการบัญชาทัพของจิวยี่นะฮะแต่ยังไม่ทันได้คุยกันดิบดีเลยครับวันนี้ม้าของจิวยี่ดันท้องแก่และก็กำลังจะคลอดเลยครับแต่ว่ามันติดปัญหาตรงที่ว่า ขาม้าเนี่ยนะครับเวลาคลอดมันควรจะออกมาเป็นคู่ครับแต่นี่มันออกมาข้างเดียวตอนนี้เรากำลังจะได้รับชมบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์จีนจิวยี่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกังตังเสี่ยวเกี้ยวสาวงามที่สุดในแผ่นดินยุคนี้ขงเบ้งเสนาธิการของเล่าปี่โลซกเสนาธิการของซุนกวนทั้งหมดกำลังลุ้นกับการเกิดของลูกม้าหนึ่งตัวอืม เยี่ยมไปเลยฮะขงเบ้งอาสาช่วยทำคลอดครับการคลอดเป็นไปด้วยดีครับทำให้จิวยี่และภรรยาเนี่ยดีใจมากเลยที่ม้าออกมาทั้งแข็งแรงและก็สมบูรณ์พอตกค่ำนะครับจิวยี่ก็ชวนขงเบ้งมาร่วมเล่นดนตรีด้วยกันนะครับแล้วทั้งคู่ก็บรรเลงเพลงไปจนจบครับและต่างฝ่ายต่างก็ได้รับรู้ความคิดของอีกฝ่ายผ่านทางเสียงดนตรีนะครับตอนกลับเนี่ยโลซกถามขงเบ้งครับว่าจิวยี่ยังไม่ได้ให้คำตอบเลยนะแล้วเราจะกลับกันได้ยังไงแต่ขงเบ้งตอบว่าคำตอบของเขาอยู่ในเพลงที่เขาเล่นเมื่อกี้ข้ามั่นใจว่าเขาจะร่วมสู้ศึกในครั้งนี้แน่กลับมาที่ซุนกวนครับตอนนี้กำลังหนักใจมากเลยครับเพราะว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยมันสำคัญยิ่งนักฮะน้องสาวของซุนกวนเนี่ยเธอเข้ามาเห็นพี่ชายกำลังเคร่งเครียดอยู่นะฮะก็เลยเข้ามาดูอาการซะหน่อยแล้วก็ให้กำลังใจซุนกวนไปว่ายิ้มไว้เราผ่านมันไปได้แน่แต่ซุนกวนเนี่ยต้องแบกรับความกดดันไว้หนักมากครับในฐานะที่เป็นผู้นำตั้งแต่อายุยังน้อยเขากล่าวว่าตอนพ่ออายุสิบเก้าใครๆก็ต่างเรียกท่านว่าพยัคฆ์แห่งแดนใต้พี่ชายของข้าอายุยี่สิบหกปีก็พิชิตแดนใต้ได้ทั้งหมดตอนนี้ข้าอายุยี่สิบหกแล้วแต่ยังไม่มีผลงานอะไรเลยซุนกวนนั้นสูญเสียความมั่นใจในฐานะผู้นำไปครับและเขาได้แบกรับความกดดันนั้นเอาไว้จนเอาตัวเองนั้นไปเปรียบเทียบกับพ่อและก็พี่จิวยี่เดินเข้ามาแล้วได้ยินที่เขาพูดแล้วก็ถามไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณน้องสาวก็ยื่นจดหมายของโจโฉที่ส่งมาให้ซุนกวนยอมจำนนให้กับจิวยี่ได้อ่านจิวยี่รับมันไว้ครับและก็ฉีกทิ้งต่อหน้าของซุนกวนจากนั้นเขาเดินไปหยิบเกาทันของซุนกวนขึ้นมาแล้วชวนซุนกวนออกไปล่าเสือ เออไม่ใช่เสือดำนะครับเป็นเสือโคร่งทั้งหมดเนี่ยเดินทางออกไปล่าเสือโคร่งกันในป่าครับจิวยี่เขาต้องการดึงความมั่นใจในตัวของซุนกวนออกมานะครับเพื่อการนี้จำเป็นจะต้องให้ซุนกวนตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและเขาจะต้องผ่านมันไปด้วยตัวของเขาเองครับเพื่อพิสูจน์ว่าเขานั้นเหมาะสมกับตำแหน่งผู้นำของกังตังจิวยี่ส่งเกาทันให้กับซุนกวนหนึ่งดอกจากนั้นซุนกวนก็เข้าป่าไปล่าเสือเสือเล่นงานเขาจากด้านหลังครับจนตกม้าจิวยี่ห้ามไว้ครับไม่ให้ใครเข้าไปช่วยทำให้ซุนกวนตอนนี้ถูกเสือกินครับเรื่องก็เลยจบไม่ใช่ซุนกวนเนี่ยหยิบเกาทันขึ้นมาครับแล้วเอาชนะใจตัวเองได้ครับเขาปราบเสือลงได้สำเร็จตอนนี้ซุนกวนได้ใช้กระบี่ฟันลงไปที่ขอบโต๊ะก่อนจะประกาศต่อหน้าทุกคนครับว่าเราจะรบกับโจโฉใครห้ามอีกจะเป็นเหมือนโต๊ะนี้เข้าใจจากนั้นทำการแต่งตั้งจิวยี่เป็นผู้บัญชาการกองทัพเทียเภาเป็นรองผู้บัญชาการและโลซกเป็นที่ปรึกษา ก่อนจะมอบกระบี่ให้กับจิวยี่ จิวยี่เดินทางมายังค่ายของเล่าปี่เพื่อทำการคารวะและยืนยันว่าจะร่วมเป็นพันธมิตรกันครับเล่าปี่จึงถามจิวยี่ไปว่าท่านมีกำลังรบเท่าไหร่จิวยี่ตอบกลับมาว่าข้ามี สามหมื่น คนเล่าปี่บอก สามหมื่น คนยังไงก็ไม่พอต่อกรกับโจโฉตอนนี้แม่ทัพของทั้งสองฝั่งก็เถียงกันใหญ่เลยครับแหมว่าทีพวกท่านแพ้มาล่ะข้ายังไม่บ่นสักคำแล้วก็บางคนก็บอกโอ้โหแพ้ยังดีกว่าไม่ได้สู้เลยนะเถียงกันไปเถียงกันมาจะตีกันเองซะละครับยังไม่ทันได้ร่วมมือกันเลยจิวยี่นั่งลงหยิบรองเท้าฟางที่เล่าปี่สานขึ้นมาและพูดว่าขนาดฟางที่ขาดง่ายๆพอทอรวมกันก็เหนียวแน่นได้ถ้ากำลังใจดีต่อให้มีน้อยก็ชนะได้ไม่ยากข้าอยากให้พวกเรารวมกันเป็นหนึ่งเดียวเหมือนฟางที่พอรวมกันแล้วย่อมเข้มแข็งกว่าเส้นเดียวอย่างแน่นอนคำพูดของจิวยี่ทำให้สองฝั่งเนี่ยเงียบแล้วก็เลิกทะเลาะกันเองครับขณะที่กำลังชมค่ายกันอยู่นั้นน้องสาวของซุนกวนเดินทางมาหาที่นี่ครับขงเบ้งถามไปว่านางเป็นใครเนี่ยจิวยี่ตอบว่าองค์หญิงของเราเองซุนฮูหยินนางมาเพื่อจะขอเข้าร่วมรบด้วยครับแต่โลซกแซวนางไปว่าถ้ากองทัพของโจโฉมาจริงๆนางคงจะมือสั่นไปหมดนั่นแหละนางเลยแก้เผ็ดโลซกด้วยการสกัดจุดม้าของเขาจนล้มลงฮะจิวยี่กับขงเบ้งเห็นดังนั้นแล้วเนี่ยควบม้าหนีนางไปเลยขณะที่ซุนกวนส่งทูตไปบอกโจโฉครับว่าจะไม่ขอยอมแพ้ในศึกครั้งนี้ทำให้โจโฉเนี่ยสั่งประหารทูตของซุนกวนเลยจากนั้นทั้งสองฝ่ายต่างวางกลยุทธ์กันอย่างเข้มข้นครับมันคือการชิงไหวชิงพลิบกันของทั้งสองผู้บัญชาการในศึกครั้งนี้และต่างก็ไม่มีใครยอมใครเลยครับโจโฉนั้นเลื่องชื่อในด้านความไวการจู่โจมของเขานั้นรวดเร็วทำให้ข้าศึกมักจะตั้งรับไม่ทันแต่ทางฝั่งของจิวยี่ก็มีหลายคนที่เคยทำศึกกับโจโฉมาแล้วหลายครั้งและก็ใช้ประสบการณ์ตรงนี้แหละครับมาประกอบการวางแผนโจโฉได้จัดทัพใหญ่ก็คือทัพเรือแต่ส่งทัพม้าของแฮหัวตุ้นกับบุนเท้งมาลอบโจมตีทางบกด้วยส่วนทางจิวยี่และขงเบ้งจะจัดทัพกระบวนแปดทิศเพื่อต้อนรับทัพม้าของโจโฉโดยใช้คุณน้องสาวของซุนกวนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยแหละครับเป็นตัวล่อชั้นดีเลยพอเมื่อทัพม้าเห็นว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยออกมารับหน้าเขาจะรู้สึกว่าเสียหน้าไม่ได้แล้วก็ไล่ตามนางมาติดกับจนถึงที่สุดเลยครับพอข้าศึกไล่ตามมาก็เข้าแผนฮะพวกเขาเนี่ยใช้ฝุ่นเพื่ออำพรางพอข้าศึกควบม้าผ่านฝุ่นออกมาได้เนี่ยก็หลงเข้าไปในค่ายแปดทิศเมื่อทัพของโจโฉเข้ามาติดกับจิวยี่ก็สั่งเดินค่ายกลเลยครับทีนี้แหละฮะเป็นการล้อมสังหารข้าศึกกวนอูเตียวหุยจูล่งและกำเหลงลงสนามรบสู้ศึกครั้งนี้พร้อมกันและศึกครั้งนี้พวกเขาก็เป็นต่อครับพอข้าศึกนั้นติดค่ายกลถูกล้อมสังหารจากทุกทิศทุกทางเมื่อไม่สามารถที่จะตั้งขบวนรบได้จึงถูกตีแตกครับเหลือเพียงกองเดียวที่ตั้งรับอยู่ได้ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็ทำการตะลุมบอลกันจิวยี่จึงควบม้าลงสนามรบอีกคนเพื่อจบศึกขณะที่ในสนามรบจูล่งกำลังรับมือกับแม่ทัพแฮหัวครับแต่มีเกาทันเล็งมาที่ด้านหลังของจูล่งหวังปลิดชีพเขา จิวยี่พุ่งเอาตัวไปรับเกาทันแทนครับจากนั้นเขาดึงเกาทันออกแล้วใช้มันสังหารคนยิงแทนส่วนแม่ทัพแฮหัวพยายามควบม้าหนีครับแต่สุดท้ายก็มาเสียท่าพ่ายให้กับกำเหลงในสนามรบการปะทะกันครั้งแรกเป็นฝ่ายจิวยี่และขงเบ้งที่เอาชนะมาได้พวกเขาปล่อยแม่ทัพแฮหัวกับทหารที่พ่ายศึกกลับไปหาโจโฉแต่นี่เป็นแค่เริ่มต้นครับศึกจริงๆจะมาหลังจากนี้หลังจากการปะทะครั้งแรกโจโฉพลาดท่าเขาจึงยกทัพเรือกว่า แปดแสน คนเข้ามาที่ผาแดงแล้วก็ตั้งค่ายอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับจิวยี่ตอนนี้ทัพใหญ่ของโจโฉมาถึงแล้วแล้วเขาได้ใช้ทัพม้าเพื่อสืบกำลังรบของฝั่งจิวยี่ส่วนทางจิวยี่เองยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับทัพของโจโฉเลยได้แค่วางแผนตั้งรับการโจมตีครั้งต่อไปที่จะมาถึงในไม่ช้าแต่อย่างน้อยนะครับชัยชนะครั้งแรกก็ทำให้เหล่าทหารเนี่ยมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นงานเลี้ยงฉลองชัยชนะซุนกวนดื่มจนเมาได้ที่ครับก็พูดขึ้นมาว่าอยากให้เล่าปี่แต่งกับน้องสาวของเขาจะได้ไม่มีปัญหากันในภายหลังคุณน้องสาวเนี่ยเซ็งฮะที่จะโดนจับแต่งงานทางการเมืองเลยเข้าไปใกล้ๆเล่าปี่โลซกเนี่ยห้ามไม่ทันครับ นางเนี่ยจึงทำการสกัดจุดเล่าปี่ร่วงเหมือนม้าก่อนหน้านี่เลยศึกครั้งนี้ถือว่าเป็นศึกใหญ่ครับแต่แท้จริงแล้วที่โจโฉก่อสงครามครั้งนี้ไม่มีใครรู้ครับแต่เรารู้ครับทุกคนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเป็นเพราะว่าโจโฉอ่ะต้องการตัวของเสี่ยวเกี้ยวภรรยาของจิวยี่มาเป็นของตัวเองครับก่อนจบเรื่องนะครับขงเบ้งได้สนทนากับจิวยี่ทั้งคู่เนี่ยมองไปยังทัพเรือของโจโฉครับก่อนที่ขงเบ้งจะเริ่มพูดก่อนครับว่ากระบวนทัพเรือของพวกเขาน่าสนใจดีนะจิวยี่ตอบว่ากระบวนทัพทุกทัพล้วนมีจุดอ่อนอยู่ที่เราจะหาเจอหรือไม่ขงเบ้งตอบว่าอืมมันก็ไม่ได้ยากเกินนะตัดกลับมาฝั่งของโจโฉครับมีการจัดแข่งกีฬากันแล้วก็รับชมกันอย่างเฮฮาปาร์ตี้เลยก่อนจะพูดกับเหล่าขุนศึกว่าหลายปีมานี้เรารบไม่เคยแพ้มันจะไปสนุกอะไรถ้าชนะอยู่ฝ่ายเดียวตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะรบอยากเห็นสีหน้าไอ้พวกกบฏตอนที่เราบุกมันซะเหลือเกินจบครับสำหรับสามก๊กโจโฉแตกทัพเรือภาคที่หนึ่งอันนี้เป็นการเปิดเรื่องนะครับส่วนจะจบยังไงมีภาคที่สองไว้เดี๋ยวผมจะลงให้ทุกคนได้รับชมพร้อมกันนะครับสำหรับหนังสามก๊กโจโฉแตกทัพเรือภาคสองในคลิปหน้าเอาเป็นว่าฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเจอกันฮะ see you.